มาครับทุกคนเรามาเอาชีวิตรอด hardcore กันนะฮะถ้าผมตายคือจบนะครับเริ่มแรก คลาสสิก Minecraft ตัดไม้ครับ โอเคทำ pickaxe แล้วก็ไป โอเคครับผมขุดหินครบ19ก้อนแล้วครับต่อไปแล้วก็ไปทำอุปกรณ์นะ ทำอุปกรณ์หินครบเซต ผมต้องการพื้นที่สร้างบ้านให้เป็นแบบพื้นที่โล่งๆแล้วก็ติดหมู่บ้านติดทะเลนะ เฮ้ยผมเจอแกะแล้วเจอแกะแล้ว นี่ครับเราได้แกะมา1ตัวแล้ว อยากได้พื้นที่สร้างบ้านคล้ายๆนี่แหละแต่อยากใกล้หมู่บ้าน มาครับเราเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไว้ในนี้นะ เราต้องเรียงของใหม่ โอเคครับเราไปตามหาหมู่บ้านกัน ดีกว่า เราเจอแกะตัวที่2อ่ะ ผมต้องการแกะ3ตัวนะ ก่อนครับ ผมเจอวัว2ตัวได้ผมยังไม่ทำอะไรเขานะ ผมจะปล่อยพวกเขาไปก่อน นี่เราเจอถ่านมีอะไรไหมไม่มีนะ ผมเผาอาหารก่อน เราขูดถ่านไว้ก่อน โอเคฮะเราเผาเนื้อหมู ถ่านหนูก็ต้องเหลือถ่าน จะต้องขุดถ่านนี่ไปด้วย จะค่ำแล้วครับโอ้ยจะค่ำแล้ว ตรงนี้แหละครับตั้งหลักปักฐานตรงนี้แหละ นี่แหละฮะตรงนี้เลยครับ ทำเตียงฮะทำเตียง นอนครับเอ้ายังนอนไม่ได้ แล้วหนึ่งผมทำมันนี้ก่อนเอ้ยไม่มีไม้อีกโอ้ ไงล่ะทีนี้นอนแล้วนอนก่อนนะฮะ โอเคครับ เก็บเตียงนอนไว้ด้วย มาแล้วได้เวลาไปรูทของหมู่บ้าน มีอันนี้ด้วยนี่มีอันนี้ มีอะไรนะเขาเรียกอะไรที่มียาเราต้องเอาไปด้วยนะ เพื่อทำยากันไฟอะไรอย่างนั้น ผมตั้งใจจะเล่นแบบเก็บ achievement เก็บภารกิจไปเรื่อยๆนะ มันมาแล้วมา ไอตัวนี้มาแล้วนี่มันกำลังเดินมาฮะนี่เขาจะมาเก็บ ผลผลิตผมไม่ยอมครับ ไม่ได้นะไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะผมต้องเก็บก่อน ผมต้องได้ก่อนครับน้อง ผมจะไปแย่งไม่ได้นะครับ นี่ครับนี่ผมได้มาแล้ว อันนี้ผมจะยังไม่เก็บดีกว่าเอาไว้ยามฉุกเฉินนะฮะ ยามฉุกเฉินแล้วกัน เราค่อยมาเอา มันฝรั่งนี้เราก็เก็บไว้ให้หมดเลย โอเคฮะเราได้ประมาณนี้นะเราเอาไปแค่นิดเดียวก็พอละ ผมยังไม่เอาหมดนะ ผมจะให้เขาคืนไปนิดนึงนะไอ้ ซีดเนี่ยมันเยอะเกินนะ แล้วก็ให้เขาไปปลูกด้วยนะ เอ้ยมีชาวบ้านเขียวครับ ชาวบ้านเขียว2คนเลยนะ3คนเออมันเยอะจัง ชาวบ้านเขียว ชาวบ้านเขียวเยอะมาก3คนเลยเหรอ ไอรอนโกเลมเขาจะทำอะไรผมไหมโอเคเขาไม่ทำอะไรผมนะ มาครับเรามาไอ้นี่กัน มีอาชีพบรรดารักษ์ ดูซิเขาขายอะไร โอเคครับไม่มีอะไรดีหรอครับ มาครับวางโต๊ะไอ้วางกล่องนะฮะ <coughs> นี่ครับเราก็วางแบบนี้แหละ นี่ครับเราวางแบบนี้เลย เราได้นะ แล้วก็เก็บของพวกนี้ไว้นะ เฮ้ยอย่าเหล็ก เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนเหล็ก ของพวกนี้เราก็เก็บไปให้หมดเลยนะ โอเคเราเหลือไว้แค่นี้นะฮะ เหลือไว้แค่นี้ เราไม่มีไม้เลย แล้วผมต้องมาตัดไม้ตรงนี้ก่อนนะ ต้องการน้ำกับไม้เพื่อที่จะเอามาปลูกผักนะ ถ้ำตรงนี้เอาไว้ลงเอาไว้ค่อยลงก็ได้นะ ผมยังไม่ลงตอนนี้ มามันจะมาตัดไม้ ตัวนี้ก็มีภูเขาเหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยมาออกสำรวจกันเนาะมีอะไร โอเคเราก็ตัดน้ำมาได้ประมาณนี้ มาครับปักไฟเลยฮะ ให้ความสว่างกับพื้นที่ของเรานะ เราจะได้ขยายอาณาเขตมอนจะได้ไม่เกิดนะฮะ นี่ครับเรานอนแล้วฮะ เราก็เก็บพวกนี้ไว้นะ เราไม่มีถ่านด้วย แล้วผมทำฟาร์มก่อน ทำตรงไหนดีทำตรงนี้แล้วกันนะ ทำฟาร์มตรงนี้แหละ ทำเล็กๆไว้ก่อน อนาคตเรามาขยายเพิ่ม ตรงนี้ผมทำเกินมาบล็อกหนึ่งนะ เรามีดินไหมเรามีดินแค่นี้นะ เดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ออกให้มัน ปรับหน้าผมจะปรับหน้าดินตรงนี้ โอเคห้ามปรับหน้าดินเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นการปลูกมันฝรั่งของผมนะ โอเคฮะเราวางดินเรียบร้อยหน่อยแล้วก็พรวนดินแล้วก็ปลูกเลยนะ แล้วก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เหลืออีกฟาร์มหนึ่งก็ยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกหนึ่งฟาร์ม แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ต้องรีบทำนะ เดี๋ยวข้าวมันจะอันนี้ก่อน เดี๋ยวข้าวมันจะแห้งตายก่อน ด่วนเลยครับด่วนเลย นี่นะทันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราเอาพวกอีกอันนึงลงมา ให้ทุกคนดูครับมันอ๋อมันได้แล้วมันได้แล้ว น่าเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ผมลืมปักท็อตตรงนี้ครับ ลืมปักท็อตตรงนี้ เออชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับเกือบตุย เกือบตุยเย่เมื่อกี้ เอาแล้วไงเอาแล้วไง ผมจะรอดไหมครับเนี่ย เราบล็อกขึ้นก่อนครับ นอนก่อนครับพี่น้อง แล้วมันมี creeper อยู่ข้างล่างผมได้ไงครับ เอาไงล่ะทีนี้ ผมลงปุ๊บเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งเลยครับ วิ่งเลยครับพี่น้อง วิ่งเลยครับพี่วิ่งเลยครับ มันยังไม่เห็นผม creeper มันไม่ค่อยมองเห็นใครหรอกครับ creeper มันตาไม่ค่อยดีครับ ผมนับถูกไหม4อันโอเคนับถูกแล้ว1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้2 3 4นี่ได้4อันละ มาครับนี่ พี่น้องนี่เรามาทำฟาร์มกัน นี่ครับ อันนี้ผมพูดได้ อ้าวผมยังทำได้3อยู่เลย อ๋อเพิ่มเขาเอามาเพิ่ม ยอดเงินของคุณหมดแล้ว พี่น้องครับผมลืมปิดเน็ตนะครับ ผมลืมปิดเน็ต ทุกคนครับ ผมตกลาวาตายครับ ผมเหลือแต่วิญญาณครับเนี่ยเห็นไหมผมเหลือแต่วิญญาณ ผมตกลาวาตายครับเรียบร้อยครับ จบซีรีส์อีกครั้งหนึ่งครับ